โอ้โห วางกันยังไม่ถึงแป๊บนะครับ นี่ รุมกันแบบใครเร็วใครได้นะครับ สินค้ามือสองนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นอะไรอะ ถุงทอง น่าจะเป็น อ๋อ พวกเกี่ยวกับเคสโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ คนรุมกันเต็มเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของคุณผู้หญิงนะครับ พวกนี้เป็นกระสอบเลย เนี่ย ยังเทกันไม่หมดนะครับ แต่ว่าคนรุมกันเต็มเลย อันนี้ผมมาประมาณบ่าย 3นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเหมือนฝนจะตกตอนแรก แต่ตอนนี้ร้อนมากนะครับ นี่ โอ้โห ยังเทกันไม่หมดเลย คนรุมเต็มเลย
อะไรถามได้ครับ
โอ้โห วันนี้ต้องลุยแดดหน่อยนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยฝนก็ไม่รู้ฝนจะมาหรือเปล่า นี่ โอ้โห แกะกันเป็นลังเลยนะครับ เอาเทกันไม่เห็นเลย
ว่านี่ที่ไหน เคลืมใช่ไหม โอ้ย ตั้งเคสอ่ะ เดี๋ยวดังเคสหน่อยเนาะ
นะครับ อันพวกนี้มันก็จะเป็น เนี่ย ประมาณว่าบรรจุภัณฑ์มันพังนะครับ หรือว่าของมันคุณภาพอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์นะ
ใน 10 บาท
เขามาขายถูกมากนะครับ
วันนี้ทุกตัว 20 บาท
กางเกงใน 10 บาทนะครับ เสื้อใน 40นะครับ ถูกที่สุดนะ
รวมกับเคสโทรศัพท์ได้แล้วลูกค้า 40 บาทเหมือนกัน
โอ้โห นี่นะครับ บรรยากาศตลาดกลางบางแก้วสมุทรสงครามนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ร้อนสุดๆนะ เดี๋ยวผมถ่ายด้านหน้าก่อนนะครับท่านผู้ชม วันนี้มาตลาดมือสอง ตลาดของเก่านะครับ มาไกลนะครับ วันนี้สมุทรสงครามนะครับท่านผู้ชม ก็ตลาดนี้มีวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นี้เป็นตลาดนัดใหญ่นะครับ วันพฤหัสอาจจะเป็นตลาดนัดเล็กกว่านี้นะ อาจจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เนี่ยด้านหน้านี้ก็ยังไม่ค่อยเต็มพื้นที่เท่าไหร่นะ พ่อค้าแม่ขายก็คงกลัวฝนกันหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ห้องน้ำนะครับ นี่เครื่องมือช่างนะครับ ตลาดนี้ก็เป็นศูนย์รวมพวกเครื่องใช้มือสองที่เป็นประเภทเครื่องมือช่างนะครับ เครื่องมือการเกษตรนะครับท่านผู้ชม ใครอยากได้มอเตอร์สว่าน พวกสว่านแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะ อุปกรณ์การเกษตรนะครับ ด้านหลังเยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เดินด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นส่วนที่อยู่ริมถนนฝั่งที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ ตลาดกลางบางแก้วก็เป็นตลาด มือสองขนาดใหญ่นะครับที่มีเครื่องมือช่างเยอะ ผมว่าเยอะมากอะที่เนี่ยนะครับใครอยากมาดูอุปกรณ์ช่างเนี่ย แนะนำให้มาตลาดนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็ พวกอะไร อุปกรณ์ มอเตอร์ไซค์นะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์แหละเยอะมากนะครับที่นี่ นะครับโอ้โห ร้อนสุดๆนะ พอร้อนเสร็จเดี๋ยวสักพักนะฝนมันจะลงต้องรีบถ่ายคลิปก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับตลาดนี้ผมก็มา ไม่ค่อยบ่อยนะเพราะว่าต้องเดินทางไกลพอสมควรนะครับ ตลาดกลางบางแก้วก็เป็น ตลาดแนว มือสองของเก่าเครื่องมือช่าง อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เยอะที่สุดนะครับ เดินทางยังไงบางคนถามนะครับผมมา รถปอนะครับมาลงที่ มหาชัยนะครับแล้วก็ต่อ รถตู้มาทางบ้านแพ้วนะครับ ประมาณ40 บาทนะครับมาถึงหน้าตลาดเลยนะ เนี่ย อะไรรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านใดมองหา อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยอุปกรณ์ช่างนะอันนี้แค่พื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเยอะกว่านี้อีกนะครับนะ ผมว่าตลาดนี้ก็เป็นตลาดศูนย์รวมของอะไหล่เครื่องมือช่างนะครับ ของเก่าประเภทของมือสอง แล้วก็เป็น ศูนย์รวมของอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับเยอะมากนะ เครื่องมือการเกษตรนะ ปั๊มน้ำก็มีนะครับปั๊มน้ำมือสองนะ เนี่ยแล้วข้างๆนี้ก็จะมีร้านเครื่องเสียงอยู่ด้วยนะครับผมเคยมารีวิวนะครับฝั่งนั้นนะครับ ร้านเครื่องเสียงนะครับอยู่ฝั่งนั้น แล้วก็ริมโน้นก็มีนะครับมีอยู่สองฝั่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรารีวิวด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแวะไปดูด้านใน
ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
ไม่รับข้าวไหมคะ
เนี่ย อันนี้เป็น พัดลมแอร์ ของรถยนต์นะครับท่านผู้ชม พัดลมแอร์ของรถยนต์ อันนี้มันมอเตอร์มันยังใช้ได้นะครับ เขาก็มาดัดแปลงทำเป็น พัดลมระบายได้นะครับนี่ เท่าที่ผมถามเขานะครับมอเตอร์มันยังดีอยู่นะ เนี่ย อันนี้เป็นพัดลมแอร์ ของรถยนต์นะครับ เนี่ย เขาเอามาดัดแปลงทำเป็นพัดลมระบายได้นะครับ เวลาร้อนก็เหงื่อเข้าตานะท่านผู้ชม ผมค่อนข้างจะแพ้กับความร้อนของแสงแดดนะครับ แต่ก็ต้องลุยนะครับ เพื่อท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นๆเข้ามารีวิวตลาดตรงนี้อีกนะถ้าฝนไม่ตกนะครับ การเดินทางผมก็มาต่อรถตู้ที่มหาชัยนะครับท่านผู้ชม ท่านใดจะ นั่งรถ แล้วมาลงที่มหาชัยแล้วก็ต่อรถ ตู้มาอีกนะนี่ พวกนี้เป็นอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ยาง นี่มันเป็นยางอะไร ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันแสงแดดมันจ้ามาก เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแว่น
จ่ายตอนเย็นนี้ ได้ถามได้เย็นก่อนได้
เนี่ยครับ เนี่ยครับก็เป็นส่วนที่เป็น ของเก่าที่อยู่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชม บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจเดี๋ยวผมต้องรีบรีวิวนะครับเพราะว่า เหมือนฝนจะตกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะรีบพาท่านผู้ชมไปด้านหลังแล้วกันนะครับ ประเภทเครื่องมือช่างนี่ยกให้ที่นี่นะครับ เยอะมากนะท่านผู้ชม ผมว่าจะถ่ายไวสักหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาเดินด้านหลังนิดนึง เดี๋ยวเดินอ้อมด้านหลังแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมอยากให้ดู พวก เครื่องมือช่างนะครับแล้วก็จะเป็นพวก อะไหล่รถ มอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ ไม่ว่าจะเป็นท่อเฮดเดอร์หน้ากากของมอเตอร์ไซค์นะ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ นั่นนะครับ ก็อยากได้อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็แนะนำที่ตลาดกลางบางแก้วนะครับท่านผู้ชม นี่ มีหลายร้านมากเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะด้านในเนี่ยอีกเยอะเลย เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องมือช่างนะครับนะ แนะนำสำหรับท่านที่อยากได้เครื่องมือช่างนะครับเห็นหลายคนถามหา เครื่องมือช่างต่างๆนะครับ ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่ง อะไหล่เครื่องมือช่างนะครับ ฝั่งนี้ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับท่านผู้ชมก็มีวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ ผมก็จะพยายามเดินให้ทั่วนะ แต่ว่ามันอ้อมหลายจุดอะ
ไป20กันเลยจ้า
<laughs> เดี๋ยวผมไปเดินฝั่งโน้นก่อนนะครับ ร้อนมากเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเหมือนฝนจะตก แต่ตอนแรกก็เหมือนเงียบๆไปนะ
ใช่
ฝั่งโน้นยางรถกำลังเอาลงนะครับ น่าจะเป็นยางรถอะไรเนี่ย ร้อนจนแสบหน้าผากหมดแล้วนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะกลัวฝนอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็เลยอาจจะยังไม่ลงของ เนี่ยนะฝั่งนี้จริงๆแล้วจะเต็มพื้นที่เลยนะ เดี๋ยวผมค่อยย้อนมาดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมเดินดูด้านในตลาดก่อนนะครับ
ท่านใด
อันนี้เป็นเลื่อย
ท่านใดที่เคยถูบ้านมีนะพี่
เป็นเลื่อยเป็นสว่านที่มีแบตเตอรี่นะครับ ก็ลำโพง199นะครับ ของ SKG นะครับ มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวเราเดินไปด้านหลังนะครับ ฝั่งด้านในนี้ก็มีอยู่นะ อันนี้เป็นริมด้านในนะครับ ส่วนด้านในรู้สึกจะเป็นของแผงพระซะมากกว่านะครับ ตลาดพระหรือเปล่าเนี่ย ด้านในนะ เนี่ยดูฝั่งนี้ไม่แต่แผงพระนะ อะไหล่รถนะครับ อันนี้เขายังตั้งไม่เสร็จนะครับ จริงๆแล้วพื้นที่เนี้ยจะเต็มไปด้วยอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ฝั่งนี้นะ แต่ตอนนี้ก็คืออาจจะลงของยังไม่หมดนะครับ
ไม่ใช่พี่ใบครับใบที่สามเนี่ยพี่นั่นแหละครับ ใส่กันได้อะได้ครับ
อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ตั้งแค่ลูกตั้งไม่ดีหน้าตาเหมือนกันนะครับใส่กันได้ เท่าไหร่ครับตอนนี้ 1,300ครับ
1,300นะครับ ท่อไอเสีย ฝั่งนี้ก็เป็น อะไหล่นะครับ ฝั่งนี้นะ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็เยอะจริงๆนะครับ ที่นี่นะ ตลาดกลางบางแก้วนะครับ พวกเสื้อผ้าพวกของใช้ต่างๆก็มีนะ แต่ตอนนี้คือผมมาเดินส่วนที่เป็น ของเก่า แล้วก็อะไหล่ รถมอเตอร์ไซค์ด้านหลังก่อนนะครับ มันจะมีอ้อมๆมาฝั่งด้านหลังเนี่ย จริงๆแล้วเขาจะวางกันเต็มนะ แต่ตอนนี้ก็คืออาจจะ กลัวฝนอยู่ ยังไม่กล้าวางนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าด้านในแล้วกัน ร้อนอ่ะ เนี่ยอันนี้อยู่ด้านนอก
ไม่เดินห้าปี
ก็จะเป็นอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้ ล้อ พร้อมยางล้อแม็กล้อธรรมดานะครับ พวกโครงของมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ท่อเฮดเดอร์ท่อไอเสียนะครับ โอ้โหลูกปืนอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะ แดดมันส่องผมยังมอง หน้ากล้องไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม ก็ดูไปด้วยกันนะถ้าผมถ่ายวูบไปวูบมาขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นจริง ผมพยายามมองกล้องนะ บางคนบอกว่าส่ายกล้องเร็วเหลือเกินนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ อะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ แล้วก็มีครบนี่มีมาทั้งหม้อเลย
ยิงกันเอา ตั้งแขกหน่อยนะเขาฟัก